สวัสดีครับร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอนครสวรรค์ วันนี้จะพามาดูชุดเครื่องเสียง รถเก๋ง โตโยต้าอัลติสนะครับก็ เป็นชุดเครื่องเสียง ในงบแนะนำส่วนใหญ่ผมจะแนะนำงบเริ่มต้นที่ชุดนี้นะครับก็เป็นชุดที่ งบประมาณไม่สูงจนเกินไปแล้วก็ได้พลังเสียงที่โคตรคุ้มต้องใช้คำนี้นะครับโคตรคุ้ม
นี่แหละครับทีมงานเครื่องเสียงรถยนต์ขั้นเทพ อัปเดตทุกเทคโนโลยีในยุค 5G อย่างแน่นอนครับ ทีมงานช่างแมวจะให้ครับพี่น้องฮะ วัยรุ่นสร้างตัวคนสร้างพระรายงานตัวกันหน่อยนะครับผม
คันนี้ก็จะมีเพิ่มสายกาวเพิ่มสายกาวรถเก่าๆเนี่ยจะให้ความสำคัญในเรื่องการเพิ่มสายกาวนะครับก็ยิ่งเก่ายิ่งสำคัญมากๆนะครับเรื่องสายกาวนะครับแล้วก็ ส่วนเครื่องเสียงส่วนลำโพงเนี่ยก็จะเป็น งานติดตั้งในช่องเดิมติดตั้งในช่องเดิม ก็จะด้านหน้าเนี่ยจะเป็นลำโพง6นิ้วนะฮะแล้วก็เจาะเสียง tweeter ตรงนี้เลยนะ ส่วน เครื่องเล่นนะเครื่องเล่นเนี่ย รถคันนี้เขามีเครื่องเล่นมาแล้วนะก็จะเป็นใช้จอตัวเดิมนะพ่วงกับชุด pre แล้วก็ เพิ่มไปด้วยวัดโวลต์วัดโวลต์ก็มีให้นะครับแล้วก็เป็นชุด ส่วน power amp ต่างๆเนี่ยก็จะวางไว้ใต้เบาะนะครับก็จะมีพัดลมเป่าทั้ง2ตัวระบายความร้อนนะครับ power amp ขับกลางเนี่ยก็จะเป็น class D นะครับส่วน power amp ขับเบสเนี่ยก็จะเป็น class D 1,500 วัตต์นะหรือด้านเครื่องเนี่ยจะเขียนอยู่ 4,000 วัตต์นะครับเพื่อนๆชอบก็ ลองดูได้นะครับส่วนประตูด้านหลังเนี่ยรถคันนี้มันมีแผงมาแล้วเนาะแต่ไม่มีลำโพงเป็นแผงลำโพง10นิ้วนะครับแล้วก็เราก็ทด ใส่เป็นลำโพง8นิ้วแล้วก็ทดตัวทำ spacer ใหม่ให้มันเหลือแค่8นิ้วพอเพราะ10นิ้วใส่ไม่ได้หรอกมันติดนะ มันติดแล้วก็ใส่แค่8นิ้วพอ ก็ อนาคตคงต้องเปลี่ยนใหม่เพราะว่ามันติดเบาะนะครับแต่ว่าเขาทำมาแล้วเนาะก็ตัดมาแล้วแล้วก็ใส่ช่องไป ชุดเบสเนี่ยจะเป็นชุด 10 นิ้วนะฮะ10 นิ้วแม่เหล็ก 180 นะฮะโครงเงานะครับ ก็เป็นตู้แบรนด์ Plus Order 3 นะครับ Order 3 ก็จะได้เรื่อง เบสต้นเบสกลางดีนะครับ เนื้อดีพลังเบสดี Impact ดีนะครับ ก็ได้ทั้งความดังแล้วก็ความหนึบของเสียงนะคือฟังเบาๆได้ดี แล้วก็ ฟังแรงได้ค่อนข้างจะดีนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เสียงแบบไม่ได้กระแทกดุดันเท่ากับพวก ตู้ที่เป็นตู้ส่งตู้คว่ำนะครับ เหมือนที่ผมทำนะทรงตู้คว่ำกับตู้หรือตู้ฟาดเนี่ยตู้คว่ำกับตู้ฟาดเนี่ยเนื้อเสียงจะเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นแนว กระแทกนะฮะกระแทกดุดันนะอาจจะติดทางหางเบสยาวนิดนึงอะไรประมาณอันนี้มันแล้วแต่พื้นที่ในการทำตู้นะครับ ผมจะทำเป็นแล้วแต่พื้นที่รถนะครับ ว่ารถคันนี้พื้นที่มีประมาณไหน ต้องการใช้พื้นที่ใช้สอยประมาณไหน ก็ออกแบบ ตามลักษณะรถนะครับ มันไม่จำเป็นจะต้องตู้นั้นตู้นี้อะไรเงี้ยตู้ฟาดตู้ไม่ฟาดอะไรเงี้ยมันจะไม่ว่ามันจะต้องดีที่สุดไม่ใช่นะ การคำนวณ เรื่องตู้เบสเนี่ย เราจะทำเป็น คำนวณเป็นความถี่ที่ออกมาจากตัวตู้นะครับ คุณชอบนุ่มเราก็คำนวณเป็นโทนนุ่ม คุณชอบกระแทกเราก็คำนวณเป็นโทนกระแทกนะฮะแค่นั้นเองครับ ไม่ได้เกี่ยวกับลักษณะของตู้นะครับพูดผิดนะครับ เกี่ยวกับการคำนวณนะครับเหมือนกับรถคันนี้นะอันนี้จะเป็น 10 นิ้วนะ ช่อง pot ก็จะออกกลางรถโตโยต้าเขาไม่มี pot ไม่มีเท้าแขนอยู่แล้ว pot ก็จะออกกลางใช่ไหม แล้วคันนี้ก็ไม่ได้ทำเท้าแขนนะเป็นงบประหยัดก็จะเจาะเบาะเลยนะครับสำหรับรถที่มีเท้าแขนก็เสียงออกเท้าแขนได้เลยนะครับ โอเคระบบพื้นฐานคันนี้ก็มีประมาณนี้นะเพราะว่าเป็นชุดงบประหยัดนะก็เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะถามว่าไฟพอไหมนะฮะก็รถเก่าก็ถ้าเราทำระบบไฟสายกาวดีเนี่ยระบบไฟก็พอใช้นะครับก็ พอใช้เลยล่ะ ก็ อันนี้จะใช้เป็นแบตเดิมแบตเดิมก็อยู่ประมาณ 40 แอมป์เนาะ 40 แอมป์ไม่ได้เยอะอะไรนะฮะ จะถามว่าชุดแบบนี้มันพอใช้งานเลยสบายๆกับไดเดิมๆนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูครับเดี๋ยวให้ดูว่าช่วงสวิงของเบสของไฟเนี่ยจะ ประมาณไหนเนาะ โอเค สนใจงานติดตั้งแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอนครสวรรค์นะครับ ก็เป็นชุดประหยัดชุดแนะนำชุดเริ่มต้นนะครับ ที่ผมแนะนำอยู่ก็ ติดต่อได้ทางหน้าแฟนเพจนะครับ ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอนครสวรรค์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 089-644-0504 ผมแนะนำให้โทรคุยนะครับโทรคุยดีกว่ารายละเอียดที่ครบชัดเจนไม่ต้องรอ ตอบคำถามนานบางทีข้อความอาจจะไม่ตรงนะครับ ก็โทรโดยดีกว่านะครับ ส่วนช่องทางทาง YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ ลมแรงหน่อยนะครับ คลิปเสียงอาจจะฟังแบบกรอกแกรกกรอกแกรกหน่อยนะครับ ก็ขออภัย โอเค วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ